สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผม StingyTheGame นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอยู่ใน map Obby KFC นะฮะ วันนี้ผมก็มาอยู่ในแบบ Obby KFC นะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะฮะ โอ้ นี่มันโต๊ะนี่ เดี๋ยวต้องข้ามไปนะทุกคน ระวังนะทุกคน มันคือน้ำมันร้อนๆนะทุกคน โอเค checkpoint นะครับ ให้ระวัง เออนี่เราก็เข้าประตูนะฮะ โอ้ เราสัมผัสก่อน โอเค โอ้ ห้ามโดนนี่หว่า อ่ะ เลิกหน่อย เออ ตาย เออ ตาย เอาละ มาทางนี้ใช่ไหม ก็มาเลี้ยวทางนี้ ว้าว แล้วก็ เออ นี่ง่าย เปิดประตูนะฮะ โอ้ ใครเทคัสตาร์ดไว้ที่นี่เนี่ย ต้องหลบคัสตาร์ดแล้วนี่ เททุกคน อันนี้ง่ายนะ เร็ว เดี๋ยวนะ โอ้ นี่มันไก่ KFC นี่ ลืมดูนะฮะ เอา ตอนนี้เราจะเข้ามาอยู่ใน โอ้ นี่พี่ โอ้โห ใครกิน KFC จนอ้วนเนี่ย โอ้โห ดูดิ ดูเด็กคนนี้สิ กิน KFC อ้วนจังเลยนะฮะทุกคน ตัวสูงผิดปกตินะเนี่ย เอา นี่อะไร Robux ใช่ไหม โอเค โอ้ นี่มันแฮมเบอร์เกอร์นี่ โอ้ โอ้ checkpoint โอเค เสร็จแล้วนะฮะ ทำการ โอ้ย เกือบ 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 กระโดดข้ามไป โอเค โอเค มาถึงแล้ว checkpoint โอ้ ห้าม หู เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายอะไรยาวขนาดนี้ เราต้องข้ามดีๆก่อน เออ easy ง่ายๆ เออ งั้นแหละ มาเลยนะ โอเค checkpoint โอเค อันนี้ โห นักเก็ตนี่หมดแล้ว แฮมเบอร์เกอร์ด้วย โอ้โห ถ้าใคร ทุกคนครับ ทุกคนเคยกินนักเก็ตปะ ทุกคนอาจจะกินกันหมดแล้วนะฮะ อาจจะไม่มีใครกิน เอา พี่อ้วนโดน เอา โอ้โห ฟันเหม็น โอ้ ดูเด็กคนอ้วนสิ เขาไม่ยอมแปรงฟันเลย ฟันเหลืองมาก ไม่ยอมใช้สีฟันยี่ห้อเลยเลย มากระโดด โอเค เรียบร้อย โอเค เรามาทางนี้ เราจะมีไก่อะไรเนื้อหมดเลยนะ โอเค นี่ไง ไก่ KFC มาแล้ว โอเค เรียบร้อย โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย น้ำมันใช่ไหมเนี่ยครับ โอ้ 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 ตาย โอเค โอ้ยห้ามเหยียบเนยเนยมันทำให้ลื่นได้โอเค โหอะไรวะน่ะ เอาห้ามเหยียบใช่ไหม เอา ห้ามโดนใช่ไหม โอเคเรียบร้อย เอาห้ามโดนกระดูกด้วยเอาโดนหมดเลย โอ้โหโดนอะไรเนี่ยเหยียดหมดเลย ให้เดินทางนี้ได้โอเคเนี่ยโดนได้เดินได้ โอ้โหโดนแค่โดนอะไรเนี่ยกระโดด ไงไปแล้ว โอเคผ่านได้ อือ อ่ะ อือ อ่ะ อือ อ่ะ อือ ผ่านได้เรียบร้อยโอ้ยต้องออกทางรูตูดไหมเนี่ยอย่าออกนะ เอาออกจากทางรูตูดก็เจ็บขี้อีกคลิปนี้อย่าห้ามยาวนะทุกคนคลิปนี้ ขอร้อง ออกจาก โอเคเกือบ ออกจากทางรูตูดแล้ว โอ้นี่มันเราออกจากโถส้วมแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่พี่ไก่มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยอ๋อออกแล้ว โหตรงนี้น่าจะเป็นขยะน้ำเน่าเลยทุกคนกระโดดเหยียบไม่ค่อยได้เลย โอเค ชิ้นเล็กมากทุกคนโอ้ส้วมใครเนี่ย โอ้ถั่วใครเนี่ยโอเค เรากระปบชีวิตใช่ไหม โอ้เนี่ยชีวิตเปิดแล้ว โอเคเรารีบไปกันเถอะทุกคน โอเคบันไดขึ้นแล้วอันนี้ บันไดนะฮะ โอเค ขึ้นมานะฮะขึ้นไปขึ้นไป อย่างนั้นแหละขึ้นไป อย่างนี้ขึ้นไปนะฮะ โอเค รู้สึก Obby KFC น่าจะเล่นง่ายทุกคน โอเคโอ้แฮมเบอร์เกอร์ใครเนี่ยโอ้ยห้ามโดนนี่หว่า กระโดดดีๆ โอ้โหโดนอีกดี กระโดด โอ้โหโดนหลายรอบแล้วต้องค่อยๆกระโดดแล้วทุกคนห้ามโดน โอ เคเกือบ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 แล้วก็ได้แล้ว เรียบร้อย โอ้เรามาถังขยะโอ้มีไก่มีแฮมเบอร์เกอร์มีโค้กอะไรเนี่ยแหละเยอะหมดเลย แหมโอเคเข้ามาแล้ว โอ้รู้สึกมันจะเป็นหลายเลเซอร์นี่หว่าทุกคน ห้ามเหยียบเลเซอร์เด็ดขาดนะโอเค ผ่าน โอเค โอ้ยังไม่หมด โคลงคำพิซซ่าไปทุกคนนี่ พิซซ่านะฮะถ้าใครเคยกินพิซซ่าก็อร่อยอย่างเดียวทีเดียวเลยนะฮะ โอเค มาแล้วกระโดดข้ามไป โอเคทุกคนกระโดดเข้าท่อลงไป โอเค เข้าท่อก่อนเข้าท่อก่อน อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ทางออกเรียบร้อย หูทำสำเร็จทุกคน มาแล้ว เฮ้ยทุกคน นี่อะไรเนี่ย โอ้ยเราเข้าอุโมงค์นี้รีบเข้าเลยทุกคน ไป โอ้โหเรียบร้อยทุกคนจบแล้วนะครับ รู้สึกว่าจบไวนะฮะในด่าน Obby นี้ โอเคทุกคนคลิปนี้ปิดคลิปเท่านี้นะฮะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ